สำนักข่าวเก้าล้านวิว รายงานข่าวโดยมานพ วรรณวงศ์ ศาลฮอดพิพากษาให้สสจิตอาสา สุรพลเกียรติไชยากรชนะคดี ได้เงิน เจ็ดสิบ ล้าน เพื่อเยียวยาหลังจาก ถูกใบส้มของกกต.เชียงใหม่ นายสุรพลเกียรติไชยากรแถลงที่โรงแรมฟูรามาเชียงใหม่เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา กับการได้รับเยียวยาจากกกต.เจ็ดสิบ ล้านบาทเป็นอย่างไรเชิญรับฟังครับ
ฎีกาถ้ายกคำร้องกกตจะทำอย่างไรต่อไปกกตก็คงไม่ตอบผม นะครับวันนี้ผมก็พิสูจน์ตัวเองผ่านศาลอีกครั้งหนึ่งอีกแล้ว จนชนะคดีกกตมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เลยอยากจะทราบเหมือนกันว่ากกตท่านจะมีทีท่าว่าอย่างไรนะครับ
นี่ก็เป็นศาลแพ่งชั้นต้นใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นเป็นศาลจังหวัดฮอดนะครับเพราะมีเขียนหน้าพิจารณาแล้วก็เป็นศาลชั้นต้นถูกต้องครับโดยปกติก็เป็นสิทธิของคู่ความนั่นแหละที่จะมีการอุทธรณ์กรณีศาลอุทธรณ์ท่านยืนตามศาลชั้นต้นก็สามารถฎีกาได้แต่ว่าปัจจุบันก็ต้องยื่นคำร้องขออนุญาตก่อนต่อศาลฎีกาเมื่อศาลฎีการรับฎีกาแล้วก็จึงพิจารณาในชั้นฎีกาต่อไป นะครับก็เป็นอย่างนั้นนะครับ
ถามท่านสุรพลครับมีความพึงพอใจคำตัดสินวันนี้หรือไม่อย่างไรครับ
ครับ
อยากจะฝากไปยังกกตอย่างไรบ้างครับท่าน
ครับการตัดสิน ด้วยความยุติธรรมของศาลจังหวัดฮอดในวันนี้ ผมขอประกาศให้พี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้ง ที่แปดซึ่งประกอบด้วยอำเภอจอมทองอำเภอดอยหล่ออำเภอสันป่าตองและอำเภอแม่วาง ว่าวันนี้สุรพลบริสุทธิ์ครับ ไม่เป็นไปตามที่เขากล่าวหา ว่าเราทุจริตในการเลือกตั้งใช้เงินซื้อเสียงทางตรงและทางอ้อมด้วยเงิน สองพัน บาท และวันนี้ก็ได้กอบกู้ชื่อเสียงกลับมาให้พรรคเพื่อไทยครับ ว่าพรรคเพื่อไทยนั้นเป็นพรรคที่
กลาง นะครับที่เป็นหน่วยงานควบคุมงบประมาณของกกตให้รับทราบในส่วนนี้ เราก็หวังใจว่ากกตก็อาจจะมีการทบทวนแล้วก็จริงครับรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีความบกพร่องเหมือนที่ผมบอกว่า มาตราที่กกตใช้เนี่ย สงสัยใครตัดสิทธิ์ไว้ก่อน ไปขึ้นศาลเอาแต่ไม่มีกฎหมายรองรับว่าถ้าศาลเขายกคำร้องเนี่ยจะทำยังไงต่อไปไม่มีนะครับ ฉะนั้นก็น่าจะมีการหารือกันแต่กกตก็ไม่เคยคิดที่จะหารือหรือว่าศึกษาเรื่องนี้เลยมันมีปัญหานี่คือความความบกพร่องของรัฐธรรมนูญ ที่สร้างขึ้นมาเพื่อกลั่นแกล้ง นะครับแล้วก็ให้ติดอาวุธ เพื่อจะประหัตประหารคู่แข่งทาง
ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนการทำคลิปอย่างเป็นทางการ วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายสินค้าของที่ระลึกของฝากในราคามาตรฐาน หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านคุณภาพทำเลทอง ในราคาที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ หัดเงินหัดทอง ผ่อนคลาย หายเมื่อย ด้วยหมอนวดผู้เชี่ยวชาญ ผ่านการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขทุกสาขา ใหม่บีโก้ไม่มีสารพิษ ใช้ง่ายสะดวกสบาย ซื้อไปใช้ตามเอกสารกำกับ มีจำหน่ายที่ร้านดังต่อไปนี้ รับไปจำหน่ายกำไรงาม เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปของสำนักข่าวเก้าล้านวิว โปรดกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วย